ของ ครูลูกแก้วครับวันนี้ผมเอามาใช้ในการเข้าออเดอร์ครับ ก็ นี่ครับตัวนี้คือเป็น ทฤษฎีก่อนครับ จะมี 2 จังหวะครับเนี่ยครับจังหวะที่ 1 และก็จังหวะที่ 2 ครับ เห็นไหมครับเนี่ยจังหวะที่ 1 เขามายืนเกือบ ติดกรอบนะ3405ครับเห็นไหม ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าตัวนี้ เขามีการ overlap ครับจังหวะ 2 มีการ overlap ขึ้นมาครับเนี่ย overlap ก็คือว่าแค่เล่นนะครับ overlap ไปเกือบ300จุดครับ ตัวนี้คือเป็นตัวอย่างให้ดูครับเป็นตัวอย่างให้ดูในการเข้าออเดอร์ M5 ครับเป็นเทคนิคเบรก M5 ครับของครูลูกแก้วครับ อันนี้เป็นตัวอย่างฝั่งซ้ายมือครับตัวนี้ เขาก็จะ overlap ไป300จุดจังหวะที่ 1 อยู่กรอบเขาเริ่มมีการเบรกนะครับเนี่ย เบรกมีแท่งเขียวแท่งแดงแล้วก็ แท่งเขียวแท่งแดงลงมาครับเนี่ยลงมาใต้กรอบ แล้วก็ดีดราคาขึ้นไป overlap ไป300จุด เขาจะมีการเบรกประมาณ 4-10 แท่งครับเรานับจากแท่งนี้ได้เลยครับเนี่ย หนึ่ง แท่งนี้แท่งที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แท่งที่ 11เนี่ย ลงมาอยู่ใต้กรอบ จุดนี้เราสามารถเติมออเดอร์ได้เลยครับเห็นไหมครับลงมาประมาณ 1,000 จุด นี่ครับลงมา 1,000 จุด แท่งแบบนี้คือเขา overlap ไป300จุดครับนี่ครับ เนี่ยเขา overlap แล้วมีการเบรกนะครับเนี่ยแบบนี้มีการเบรกแล้ว เนี่ยอย่างนี้ก็จะเกิด PA ได้ครับ PA sell ได้อย่างเงี้ย PA sell ลงมาแล้วก็เข้ามาย้อนราคาลงมาแล้วก็ดีดราคาลงไปครับนี่ครับ ในจังหวะ2ครับเนี่ย overlap จังหวะ1แล้วก็มีจังหวะ2เราก็สามารถเติมออเดอร์ได้ตรงนี้ได้เลยครับเห็นไหม นี่คือการเบรก M5 ครับเบรก 4-10 แท่งนะครับเบรก 4-10 แท่ง ที่สำคัญก็เราต้องดูหน้างานประกอบด้วยครับ อันนี้คือตัวอย่างในการ เทคนิคการเบรก M5 ครับ สามารถเอาไปดู ประกอบได้นะครับทุกคนนะครับดูประกอบได้ครับ เส้นสีดำเนี่ยก็คือเส้นเลขสถิติครับนี่ครับเห็นไหมครับเนื้อเทียนอยู่ใต้กรอบเขาย้อนราคาขึ้นมาแล้วก็ไม่ผ่าน3405ได้ก็ลงนะครับเห็นไหม เนี่ยคือจุดเข้าอยู่ใต้กรอบ M5 เข้าเติมไม้ตรงนี้ได้เลยครับเติมออเดอร์ได้เลยครับเนี่ย พิจารณาได้เลยครับทุกคนนะครับเห็นไหมจังหวะที่1เนี่ยจังหวะ1เป็นแบบนี้ ปื๊ดเขาขึ้นมา เสร็จปุ๊บเขาย่อลงมาครับ และดันราคาขึ้นไปอีกประมาณ300จุด แล้วลงมา ย้อนขึ้นไปครับขึ้นไปเติมออเดอร์ได้เลยครับตรงนี้แล้วก็ติด 1,000 จุดเห็นไหมครับ ตามระบบของ เทคนิคการเบรก M5 ของครูลูกแก้วครับทุกคนเอามาแชร์มาแบ่งปันให้ครับ คนที่อยากจะ เข้าออเดอร์ครับไม่รู้จะ เอาท่าไหนก็ผมแนะนำนี่ครับเบรก M5 ครับ โอเคนะครับวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ